ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube พบกันอีกแล้วครับกับสำมะปิ Channel นะครับ วันนี้เชฟก็มีกะหล่ำปีสดๆจากสวนนะครับกะหล่ำปีปลอดสารพิษ เชฟก็จะมาทำกะหล่ำปีผัดน้ำปลาให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมา แกะ หัวกะหล่ำปีออก นะครับผมเพื่อจะเอาไปล้างน้ำนะครับผมแล้วก็เอาไปผัดนะครับ เชฟก็จะ ใช้ชิ้นโตๆหน่อยนะครับ จะได้อรรถรสในการ รับประทานนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เรามาดูวัตถุดิบของเราเลยก็มีหมูสามชั้นนะครับ สามชั้นผมหั่นเป็นเต๋ายาวนะครับผม แล้วก็กระเทียม นะครับ ผักก็เราก็ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ทำชิ้นโตๆเลยนะครับเพื่อนๆ ชอบชิ้นใหญ่ๆเลย ใครชอบชิ้นเล็กก็ ทำเป็นชิ้นเล็กได้นะครับผม นี่ มาเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงเราเลยนะครับผมก็มี น้ำมันพืชนะครับ น้ำปลานะครับผม น้ำมันหอย น้ำตาลผงชูรส ซอสแม็กกี้ครับ อย่าลืมอันนี้นะฮะเพื่อนๆถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เป็นน้ำมันพืชผสมน้ำมันงานะครับ เพิ่มความหอม ของผัดของเรานะเพื่อนๆเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะเอา หมูไปเจียวก่อน รีดน้ำมันครับ ไป จากนั้นนะครับเพื่อนๆตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนใส่หมูสามชั้นลงไปเลย นะครับ ผัดให้หมูสามชั้นเราสุกแล้วก็สีเหลือง สวยนะครับผมแล้วค่อยเอาขึ้นนะครับ พอหมูเราสีเหลืองสวยแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เราก็ เจียวกระเทียมต่อเลยนะครับผม เจียวกระเทียมให้เหลืองนะครับอย่าให้ไหม้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะขม ให้เหลืองกำลังดีนะครับ แล้วก็เอาขึ้นพักไว้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่กะหล่ำปีเราลงไปเลยนะครับ นำไปผัดให้กะหล่ำปีเรายุบตัวนะครับ แล้วค่อยใส่เครื่องปรุงเราลงไปนะครับผม ค่อนข้างจะผัดยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเต็มกระทะเลยเพื่อน แล้วก็ใช้น้ำมันเก่านะครับ น้ำมันเก่าที่เราเจียวกระเทียมนะครับ จะได้หอมๆนะครับ เพื่อนๆ ใครว่างก็มาทานด้วยกันนะครับ ผักอยู่สวนเยอะมากตอนนี้ กะหล่ำปีกำลัง ออกนะครับ แล้วก็ กิโลแล้วก็ไม่ใช่ถูกๆด้วยตอนนี้ อะไรก็แพงนะเพื่อนๆ ค่อยๆทำนะครับ เดี๋ยวกะหล่ำปีเราหกนะครับผม กะหล่ำปีแล้วก็เริ่มยุบตัวลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะครับเพื่อนๆ น้ำตาลครับ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ผมจะใส่เยอะหน่อยนะครับ น้ำมันหอย เพื่อความกลมกล่อมนะครับ ซอสแม็กกี้นะครับ ผงชูรส1ทัพพีนะครับ เพื่อนๆอย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวหัวหลกหัวร่อนนะครับ ตามด้วยน้ำปลาแท้ของเรานะครับ เพื่อความหอมนะครับผม
โอ้ยคุณจะพูดอะไร
อย่าลืมนะครับ สูตรเด็ดเลย น้ำมันพืชผสมน้ำมันงานะครับ จากนั้นเราก็ผัดนะครับ ผัดให้เข้ากันเลยนะครับผม ก็ไม่ต้องผัดนานนะครับเพื่อนๆ ให้ผักเรา ยุบตัวลงนิดหน่อยก็พอนะครับ ผักเราจะได้กรอบๆนะครับ ผักของเราก็ยุบตัวลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่หมู3ชั้นที่เราทอดไว้นะครับผม ลงไปผัดด้วยกันเลยนะครับ ผัดให้ทั่วๆนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวมันแมวเลยแมวอาบน้ำกัน
หลังจากนั้นเราก็ใส่กระเทียมเจียวเราลงไปนะครับผม
ก็ถึงเฮ็ดมาปังว่าซั่นบ่มีใจท้องว่า มีใส่หนึ่ง
น่าทานมากเลยนะครับเพื่อนๆ สีสวย แล้วก็ผัก กะหล่ำปีของเราก็ยังสีสดอยู่นะครับผม
แล้ว
เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ มาครับเพื่อนๆ กะหล่ำผัดน้ำปลาเราก็ เสร็จลงแล้วนะครับ แล้วก็เติมนะฮะ สีสัน หมูเราที่ทอดไว้นะครับผม แล้วก็ โรยด้วย กระเทียมเจียวนะครับผม นี่ครับสวยไหมครับ <laughs> มาทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ กับช่องสมปิ Channel นะครับผมเพื่อเป็น กำลังใจ ในคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ